ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ทุกปีเลยค่ะสำหรับงาน Mono29 Pattaya Countdown 2024 ที่แม้ปีนี้ย้ายมาจัดที่ชายหาดพัทยา แต่ก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่มารอนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอยมาทั้งปีเลยค่ะสำหรับงานมหกรรมความบันเทิงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับ Mono29 Pattaya Countdown 2024 ที่ปีนี้มาในคอนเซปต์ The Fantastic Beach จัดเต็มความบันเทิงตลอด 3 วัน 3 คืน 29 30 31 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรี งานนี้เต็มอิ่มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุข อัดแน่นด้วยบูธกิจกรรมจากผู้สนับสนุน และพันธมิตรที่ขนกันมามอบรอยยิ้ม ที่สำคัญยังได้ขนรางวัลใหญ่มาให้ผู้ร่วมงานได้ลุ้น พร้อมมอบโชคกันในงานนี้อีกด้วย และผู้ร่วมงานก็ยังตื่นเต้นกับจุดเช็คอินถ่ายภาพต่างๆ จัดเต็มมหกรรมความบันเทิง line up ศิลปินไทยแบบแน่นๆ ที่มาร่วมส่งสุขให้ผู้ชม พร้อมรับชมพลุปีใหม่แบบจุใจ
4 3 2 1 Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ Happy New Year ทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับ
สำหรับใครที่พลาดความสนุกของงานในครั้งนี้ไป ไม่ต้องเสียใจ สามารถติดตามกิจกรรมดีๆ สุดปังครั้งต่อไป ได้ที่ช่อง Mono29 เท่านั้นค่ะ